สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ขับไปเขาขับไปนำเขาไหม
ก็
น้องอู Oulongxan เนาะ
Oulongxan
มื้อนี้พวกเราอยู่ที่เมืองซำ
อยู่แคมน้ำซ้ำเนาะอยู่ขัวน้ำซ้ำ
อยู่เมืองซำอุ้ยเมืองซำเหนือแขวงหัวพัน <laughs> ตอนนี้พวกเราอยู่ต่อหน้า ATM เพราะว่าพวกเราจิพากันมา กดเงินเพื่อจะไปกินซีนจี เพราะว่า
ซินจีสำเหนือ
ซีนจีซำเหนือมาสุดแล้วนี่กินอยู่แต่ว่ามาสุดนี้ก็ต้องกินอีกเนาะตอนนี้เป็นเวลาว้ายบ่มีโมง
ลืม
<laughs> ลืมลืมลืม
ลืมตอนนี้9 โมง9 โมงยัง
อุ้ย9 โมงละ
9 โมงแล้วว่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงตอนนี้พวกเราสิมากดเงินเนาะแต่ว่า
ขอมัดผมก่อน
อูขนาดว่าสิมากดเงินแบบว่าใช้
ผ่านมือถือ
อัน ผ่านมือถือแต่ว่า
สแกนค่ะ
เงินเน็ตพลาดอันหมด
น้องตุ๊กก็พัดมาบ่ได้เติมเน็ต
เดี๋ยวตอนนี้รอถ้าเติมเงินได้ก่อนละสิไปกดเงินแล้วก็สิพาน้องๆเนาะพาน้ำหวาน น้ำผึ้งแล้วก็อันใดก็
ลัดดา
ลัดดาไปกินซินจี้เนาะไป
ลัดดา
ทุกคนเบิ่งตัวเมืองเมืองซำเหนือ
แถวนี้ดอกไม้หลายเด้
เงียบกิ๊บ
ตอนนี้คือกลางคืนนั่นเองเนาะ
แมนอันนี้เป็นต้นดอกไม้อีหยังเกาะที่อู
ดอกไม้หวาน
เห็นอยู่เสียงขวางอะทุกคนนี่เต็มเลย
อันนี้เขาเอิ้นดอกบาน
ดอกบานเนาะ
อย่าปิดอย่า
แต่ว่าอันนี้ฮั่นอัน ตลาดตัวมองนี่
แม่นทางนั้นไปมันตลาดซำเหนือ
ตลาด อันนี้ก็คือน้ำซ้ำ
แมน นี่คือน้ำซ้ำเนาะ
อันนี้คือน้ำซับมืออื่นเนอะ สิพาน้องอูมาเกลือปลาอยู่นี่
ลองมึงเนาะ
โตโตทอน โชควันหนึงเต็มวิ่งเลย
<laughs> ไปเดี๋ยวไปกดเงินก่อนแล้วไปเจอกันอยู่ฮานซินจีเด้อคุณได้
ไปเด้อ บ้า
อันนี้น้ำหวานนี่น้ำผึ้ง แม่นบอกโอเค
อย่าลงได้เนอะบางเถื่อกดมากลง
ตอนนี้มาฮอดสวนสาธารณะ
เด้อเด้อ
เมืองซัมแต่ว่า มืดมาละเขาปิดไฟมาละ
คุณน่ะ
โอ้น้ำผึ้งกะ
น้ำหวาน
น้ำหวานเด้อ
คอย โอ้
มืดมาละ
คอยหักหัวพัน
คอยฮักหัวพันคอยอุทิศเพื่อหัวพัน
คอยเป็นเจ้าหัวพัน
เออ
แต่ว่าอันโตเป็นเจ้ามันไปบ่มี
ปกติอันสไลด์เขาจะสิมาแล่นออกกำลังกายนี่เนาะ
แม่
ตุกก็ได้มาแล่นอยู่อ่ะ
เคยมา
เคยบ่
แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้มาแล้ว
ปะขอเราไปเบิ่งฮานซีนจี้ว่าสันสิมีบ่สิยังเหลือให้กินอยู่
อันผู้บ่าวผู้สาวก็มักมานั่งอีกเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปิดไฟหมดแล้วเนาะเพราะมันค่ำละ
คิดเรื่องก็ไม่อินมันอ่ะ
ข้าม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 เด็กๆนี่ กูมีอย่างละตี้นี่มีซีน ขายตำมีแต่ปิ้งจีนเนาะ อันนี้ไม่อย่าง
อันนี้ค่ะลูก
ไข่ลูกอ๋อ ปิ้งจีนอันนี้ขายปิ้งจีนมั้ยล่ะ ปิ้งจีนหมด กินอย่างนอกเขา เดี๋ยวเลาะๆก่อนเนาะ ขายส่วนหลายขายแต่ปิ้งจีนเนาะ
แม่
ส่วนหลายขายประเภทเดียวกันคล้ายๆปิ้งจีน
ปิ้งจีนไข่โล
อันนั้น แต่ว่าอันตัวอันจี้เอ็นอันเฮาไปกินนั้นอยู่แถวใดก่อน
อยู่พูดนั่นน่ะนะอยู่หัวบ้านเฮา
อยู่ หัวบ้านพุ่นเนาะ ตัวนั้นมันแซ่บแท้ได้ตัวนั้นนะ
อันนั้นขึ้นชื่อที่สุดของเมืองชำเหนือ
ต้องได้ไปอะไรมื้อหน้านะ นี่
แมนเดอร์
ถ้าต้องไปซะเสาหน่อยนึง
สวนสาธารณะ คล้ายๆอันนั้นเลย
ขายแคมของ
แม่น
เอาบอกเอาสักชุดบอก
เด้อ เออ ซื้อไว้ใส่
เอาสักชุดเหรอ
ว้ากินข้าวบ่กินอิ่มก็มากินนี่อีกกันวันนี้ตายแล้ว หมดละติซินจีนี่ นี่อันนี้ว่าซินจีได้มานี่ เอาบ่
เราหาถึงปะ
เราหันเทิงบ่เราหันเทิงกันบ่ เขาจะมาขายคล้ายๆแคมป์ของเนาะ
อยู่นี่อะแม่ตุก
ค่ะคือแคมของ
เออคล้ายแคมป์ของเลย แต่ว่าทุกคนมาถ้ามาลิ้นสำเหนือก็ต้องได้มาลิ้นมงนี่แล้วก็มากิน น่าแซ่บแฮง นี่ซีนจี้อยู่ซำเหนือมันเอกลักษณ์ของซำเหนือต้องเป็นแบบนี้มันต้องแบบเป็นซีนแท้ๆแล้วก็เอามาจี้เนาะ มีป่นเอ็นเนี่ยบ่นี่ บ่ได้ป่นเนาะมีแต่ซีนเนาะไม้2,000 กีบหนึ่งเลยทุกคนบ่ได้แพงเลย นี่ ผู้สาวงามอีกปิ้งให้กิน <laughs> จะไปได้มาต้องมาแวะกินเด้ออยู่ซำเหนือ ฮ้านเพิ่นสิเป็นฮ้านทำอิฐเลย ขายทุกมื้อว่ะ
แม่
ทุกมื้อเนาะ ซีนจี้ ต่างจากอยู่เวียงจันทน์เด้ออยู่เวียงจันทน์นี่สิเป็นเอ็นเป็นอันน้อยๆอันนี้สมราคาอยู่อัน2,000ไม้บักใหญ่ๆ อืม อืม โอ้ฮ้อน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  แต่ว่าอันคันหนาวๆนี่ถืออากาศเย็นที่ลนฮ้อนอันนี้พอดีเนาะ
พอดีอยู่
พอดีอยู่เนาะ อืม ช่วงนี้โควิดผู้ใดไปใส่มาใส่ก็ต้องปิดปาก ใส่แมส เดี๋ยวก็ยังมีคนติดอยู่บ่อยู่ซำเหนือ
ก็ห้ามก็มีนะ
ก็มีอยู่เนาะ
แต่ก็บ่ปานได้เนาะ
เออ อืม หอม เนี่ย
เดี๋ยวเดินจะบอกวิธีกิน
นี่ กินซีนจี้ทึกวิธีต้องกินอะไรตุก
ดอกแบบนี้เนาะ
เออ
อันนั้นกินลูกซี่นั่นน่ะ
<laughs> เขาต้องมาเลี้ยงน้องๆเนาะได้มาทั้งทีเนาะเห็นแต่อยู่ในคลิปแต่ว่าบ่เคยเจอหน้ากันจากเทื่อนี่เป็นครั้งแรกเนาะ
อันนี้เบอร์ผักขาวทอง
ผักข้าวทองนะคะ
แล้วก็ผักหอมลาบเรือผักซ้ำเนื้อเอิญผักแกนกำ
เออ เออการกำ
กันกำกันกำ
คืออันนั้นเลยคืออยู่ หลวงพระบางเลยเอิ้นการกำเหมือนกันนี่
อันนี้คือสิ่งแถวจี
คือซีน จีนจี
คือลูกสี่ไม่ที่ถูกต้อง
เออ
ถ้าต้องแบบนี้เด้อให้แบบนี้
อย่าหูแทงได้บาดปากเลย อ่ะไอ้เจียวเนี่ย
อันนี้เจ้าพี่อะเด้อ
เออเจ้าเพียนี่มีเจียวเพีย
จะมีมันจะซื้อผักสะเอาเยอะผักสะเอาบ่ขืนเอานี่คือเยอะ
นี่
จ้า
ห้ามเอาเลย
นี่
ถ้าเนี่ยเด้อกินหรือ
อ่ะกิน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 โลดกินโลด แซ่บบ่น้ำผึ้ง
อืม
เอาเอา อืม
เกิดผ่าน
น้ำผึ้งนี่ตั้งใจกินขนาดอันนี้เป็นฝาแฝดเด้อทุกคนอันนี้น้ำผึ้งอันนี้น้ำหวานแต่ว่าน้ำหวานนี่สิตัวใหญ่กว่าน้ำผึ้ง
แฟลตสามหนัง
<laughs> ร่วมกันเป็นแฝดสาว
แล้วจี
นะ สุดท้าย
ใช่ป่ะเดี๋ยวอูลองกินเบิ่งเนาะเป็นอะไร
ชิมนะ
ต้องกินซีนจี้แล้วแหละ
อืม
ซีนจี้นี่เฮ็ดมาจากซีนงวยเนาะ
แม่นสินงัว
เอาสิลองกินแบบบุพันพักก่อน
นะได้มาผักจาก
รสชาติเป็นนั่นเด้อ
แล้วกินกับข้าวเหนียว เนาะ
กินข้าวเหนียวเนาะแซ่บหรือว่าพันข้าวปุ่น
แบบ อืม อันนี้เนาะ
มีแต่แนวตุยเนาะ
มีแต่แนวตุย <laughs> อย่าว่าแนวไหนมันแนวตุยแนวหุ่นดี
ไว้รถพรุ่งนี้เอาพักใส่เนาะ
อืม
เอาซีนใส่ พูดมาซ้ำเหนือต้องมากินแล้วแหละ
เอาผ่านแล้วนะ
กินอยุ่ใส่กับบ่คือซ้ำเหนือเดี๋ยวบอกเลยอันปิงเอ็นนี่ซีนจี้นี่
ลองเจียวหวานไหม
แซ่บหลาย
เอาเจียวเพียวก่อน
เจียวเผือกอะเนาะ
ฟัง จิมมี่ มาเจ้าน้ำผึ้งอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว บังเด้ออุ้ยตายตาย
โอ้ย
อ่ะ
เธอมาทำเนื้อตองเธอมากิน
บังเด้อบังเด้อ
เป็นอะไร
อืม
แบบ
แซ่บบ่ ลองกินเจียวหวานมั้งวันนี้
เป็นฮ้อนในมันเจ็บมันกินยาก
เจียวหวานละแม่นเฮ็ดจากอัน น้ำที่เราเอื้อบอัน เอื้อบปิ่งเอ็น
เอิบซีน
เอื้อบสินจี
อืม
ลองเด้อ เจ้าหวานบังเด้อ
ลองมึงเด้อ
อืม
ลองอันนี้บังดู
เขียวหวานเจ้า
แซ่บแม่นบ่
อืม
อืม
เจ้าเพียกระแทกกันถ้าไข่มาคมๆเนาะ
แม่น
มันแซ่บคนละอย่างกัน
มัน
อืม
โอ้ย
อร่อยมาก
อืมใช่ป่ะ
แต่
อือหือ
ไม่ได้เอออู้ลองซีมซีม
บ่แม่นแล้วไม่สุดท้ายแล้วจังเลย
ทุกคนบางเจียลูกชิ้นทางสำเหนือเด้อมันสิบ่เป็นสีแดงๆคืออัน อยู่นั่นแดงมันแล้วแต่เราเฮ็ดเด้เนาะ
แม่นแล้วแต่เฮา
อืมจ้ะ
ใช่แบบ
แจ่วมะขาม
ครับ
จำแจ่วยั่วๆจ้า
แจ่วยั่วยวนจ้า
อันเป็นสีส้มอะเขาเสื้อสี
อืมอ่ะหงละพันนะล่ะ
อ๋อ
อืม
มีคน
อือหือ
เพื่อมาทำเนื้อตองเหือมากิน
แม่มาสำเหนือต้องมากิน
อืม ต้องได้ลอง
มันบ่คือไผแท้น่ะเจ้ามีไผคือมัน
ก็เพราะมันบ่มีคนคืนเลย
แม่ บ่คืออีหลีอะ นี่เอาเป็นซีนล้วนๆเลยไหม 2,000 กีบ
เหมือน เหมือนปิงซีนเนาะ
เดี๋ยวเอา2,000 กีบมาหารเป็นเงินไทยคือเขาได้วะ
ประมาณนั้น10 บาท10 บาทหรือ6 บาท
ฮอดว่ะ บ่ฮอด
6 บาท
ตกบ้านละเมนโทเดอ
ประมาณ5 บาท
5 บาท6 บาท
ประมาณ5 บาททุกคนเจียวส้มเจียวหวานนี่แซ่บ
ไอ้อู้กระจิกเจอเจียวหวาน ก็มันแซ่บ
แซ่บ
มันแซ่บ แซ่บเอาแท้เอาวะ
อร่อย
มาต้องลองเด้อทุกคน เขามีคำขอไว้มาต้องลอง
มาอีกจานแล้วจ้า ขนาดมากินข้าวอิ่มเลย
หมดตุ้ยให้มันฮูไป กินกินกิน
นี่คือ สีซีเนาะ แล้วก็มาอีกคือ
นี่อะไรเนี่ย
ส้มต
ส้มตำตีนไก่
ไม่ได้เลย
ส้มตำตีนไก่ คนสวยๆอย่างเราต้องกินตีนไก่
นี่
ค่ะ
นี่
เออทำยากอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ได้
ปลาน้ำมันมันโคตรแซ่บเลย
เป็นอันนึงเนาะ
เนาะ
อืมแบบ
อันนี้มันแซ่บๆเนาะอันนี้เนาะ
อันนี้ ได้ไหม
บ้านน้ำเบิก อันนั้นมันยื้อ
ข้าวทาง เราไอ้ตุ๊กกินมัน
เรากินก้อนสุดท้ายแล้วตื้อคุณยาวเอามาเอื้อ
กูก็หาแบบคือหยาดเดียวกินน่ะ
คุณยาวเอามาเอื้อ
เอาน้ำมานำ เพลงมา เพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว ว่าคนโดนลืมกดกล้อง เบิ่งเด้อเฮามากินมาจากอ่านนับเมื่ออีก1 2 5 6 7 8
9
10 12 14 16 18 19ไม้เนี่ยเฮากินเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้น้ำมันหวานนี่บ่มีอันเดินลงท้องได้แล้วบ่อิ่มแฮงบ่
ตาม
เบิ่งน้ำ
สมใจแล้วติบัดนี้น่ะสมใจอิ่มสมใจแล้วบ่
สนใจแหละ
เบื้องหน้านี่
คุณน่ะ
2 ลิตรลง
ป้าสมพอเขาแหละว่ากิน อันนี้เด็กโอเคอยู่ว่ะ แซ่บอยู่บ่ เด็กๆน้องตุ๊กนี่กินเยอะมาก
ฮับไปเลี้ยงสวยเด้อ
ครับไปเลี้ยงซอยเด้
บ่ไหวแล้ว
มูนาแล้วบอกแม่สี่เขา จากเป่าสองเป่าไปไว้เฮือนไอ้ตุ๊ก
จักเป่า ฝากไว้เลย
ฝากไว้เพราะมากินข้าวเฮือนไอ้ตุ๊กตลอดเด้ เดี๋ยวพวกเราจะพากันไปนอนก่อนเนาะทุกคนเพราะว่ามันดึกละ
เลิกแล้ว
กับประมาณนี้เนาะพามาเลี้ยงน้องๆเนาะนะฮะ <laughs> มื้อนี้น้องๆนี่ก็มานอนนำอีกเด้อมื้อนี้เด้อ นอนนำประมาณมื้ออื่นก็นอนตัวมื้อวันอาทิตย์
มื้อวันอาทิตย์เป็นนอนเฮือน
อ๋อวันอาทิตย์ไปนอนเฮือนไปโรงเรียนอ่ะทุกคนกะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเด้อ
ก็แสบก็สา ตามแล้วก็
และกดติดตามช่องน้องตุ๊กตาสาวน้อยลองซาในเด้อ บ๊ายบาย